สวัสดียามเช้าเช้าเด้อครับเด้อช่วงนี้ อากาศก็หนาวอยู่ครับพี่น้องครับ อากาศหนาวว่าแม่นช่วงกลางวันร้อนสิเซาหนาวแล้วเนาะก็ยังหนาวอยู่ครับ นี่คือนึ่งข้าวแบบโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือบ่มีใช้แก๊สแล้วครับใช้เพิ่นว่ามันแซ่บกว่ากันบ่ครับรึจั่งใด
โอ้ยจักยายเลาว่ามันสินุ่มกว่ากัน ถ้า อั่น เอาฟืนใส่ยายเลาว่ามันนุ่มกว่ากัน ข้าวมันนิ่มพะนะเลาว่า เลาบ่อยากให้นึ่งแก๊ส นึ่งแก๊สมันสุกเร็ว
อืม
คันเอาไปส่ายแล้วมันครืนพะนะ มัน มันแข็ง ฮอดยามกลางวันมาเลาว่ามันแข็ง มันกิน มันกินบ่แซ่บ ถ้านึ่ง
นี่ก็ฟืนฟืนหลายบ่
แม่น ฟืนก็หลายอยู่นำนานั่นล่ะ ต้นไม้ยูคา มันต้นใหญ่ พ่อเลาก็ตัดมาสับเป็นท่อนมันแห้งแล้วก็เอามาดัง
อืม
เป็นฟืนดี
แสดงว่าประหยัดดีเนาะครับเนาะ
แม่น เทิงแก๊สก็แพงก็เติมประหยัด พอได้ประหยัดตื่มกัน เราก็เฮ็ดแต่ยามมันด่วนด่วน เรานึ่งข้าวนึ่งหยังเราก็ดังฟืนเอาจ้ะ
อืม
ก็ดีอยู่
นี่ก็วิถีชีวิตประจำวันเนาะ
อือ แม่นก็
นึ่งข้าว
นึ่ง
ยามเช้าเช้าครับ
ลุกนึ่ง
แล้วก็สิใส่บาตรบ่ครับบัดนี้
แม่น บัดนี้ก็สิเตรียมไปใส่บาตร เสียงพระเพิ่นลั่นระฆังแม็งแม็งแล้วก็เตรียมกัน ก็นึ่งพอได้ใส่บาตร
ครับ เดี๋ยวเราสิได้ไปใส่บาตรต่อไปเนาะครับเนาะ
อืม
ครับ สำหรับช่วงนี้ก็ไปก่อนนะครับ ครับ